ในสมัยโบราณนานมาแล้วเขตท้องที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานียังเป็นดินแดนป่าดงพงไพรรกทึบในป่าบริเวณนั้นมีต้นไม้สูงใหญ่นานาพันธุ์ขึ้นอยู่เต็มไปหมดเช่นต้นตะเคียนต้นประดู่ต้นยางต้นเต็งรังต้นมะค่าเป็นต้นมีเครือเขาเถาวัลย์ห้อยระโยงระยางเป็นป่าช้างดงเสือมีสัตว์นานาชนิดซุ่มซ่อนหากินอยู่มากมาย เวลากลางวันเสียงนกเสียงลิงเสียงค่างเสียงชะนีจะร้องดังลั่นครั้นพอตกกลางคืนเสียงเสือเสียงช้างเสียงเก้งกวางก็จะดังก้องบางครั้งก็จะมีเสียงของเหล่าภูตผีไพรร้องเสียงโหยหวนเยือกเย็นมาให้ผู้คนที่รอนแรมเข้าไปพักค้างคืนอยู่ในราวป่าได้ยินและบังเกิดความสะพรึงกลัวจนอกสั่นขวัญหาย ผู้คนธรรมดาสามัญทั่วไปไม่มีใครอยากเข้าไปในป่าเพราะต่างเกรงกลัวสัตว์ร้ายและเหล่าภูตผีเหล่านั้นผู้คนส่วนใหญ่จะเข้าป่าในเวลากลางวัน หาของป่าตัดไม้มาใช้พอใกล้ค่ำก็จะพากันกลับเข้าหมู่บ้านทันทีจะไม่อยู่ค้างพักแรมในป่าดงหากไม่จำเป็น ยกเว้นพระภิกษุสามเณรที่เป็นสายพระป่ากรรมฐานท่านเหล่านั้นจะละทิ้งบ้านเมืองชุมชนมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าอันเป็นสถานที่วิเวกสงบสงัดใช้ป่าดงภูดอยเป็นสถานที่ฝึกหัดอบรมจิตใจบำเพ็ญภาวนากำจัดกิเลสร้ายที่กำเริบอยู่ให้บรรเทาเบาบางและเสื่อมสูญไป ครั้งนั้นมีพระภิกษุผู้ทรงบารมีธรรมรูปหนึ่งท่านชื่อหลวงปู่ศรีทัตท่านเป็นพระผู้ทรงฌานออกบวชปฏิบัติธรรมสร้างกุศลบารมีสิบประการตั้งความปรารถนาสูงส่งเป็นพระพุทธเจ้าในการเบื้องหน้า หลวงปู่ศรีทัตท่านธุดงค์จาริกไปที่ไหนในป่าดงพงไพรหากท่านได้พบเห็นซากเจดีย์เก่าโบราณปรักหักพังท่านจะซ่อมแซมบูรณะทันทีเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา วันหนึ่งประมาณพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หลวงปู่ศรีทัตอายุหกสิบห้าปีและสามเณรน้อยรูปหนึ่งได้เดินธุดงค์จาริกมาปักกลดอยู่แดนป่าเขตอำเภอบ้านผือ ชาวบ้านที่อยู่ในเขตนั้นเมื่อรู้ว่าหลวงปู่ศรีทัตมาก็พากันดีอกดีใจนิมนต์ให้ท่านและสามเณรน้อยไปพำนักอยู่ณบริเวณป่าซึ่งเป็นสถานศักดิ์สิทธิ์มีซากเจดีย์เก่าโบราณที่เรียกว่าพระพุทธบาทบัวบกประดิษฐานอยู่ ท่านหลวงปู่ศรีทัตเมื่อไปถึงสถานที่แห่งนั้นท่านก็กำหนดรู้ว่าเป็นสถานศักดิ์สิทธิ์แต่โบราณนานมาแต่บัดนี้ทรุดโทรมเก่าพังเหลือเพียงซากท่านจึงบังเกิดศรัทธาชักชวนพระภิกษุสามเณรและสาธุชนทั้งหลายให้มาช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์เพื่อเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเพื่อให้เป็นที่สักการะบูชาของสาธุชนสืบต่อไป พระภิกษุสามเณรหลายสิบรูปเมื่อรู้ข่าวก็เดินทางไปช่วยท่านเป็นจำนวนมากไปขุดหินขุดดินปรับพื้นที่ไปช่วยปั้นอิฐเผาอิฐก่อสร้างองค์พระธาตุครอบรอยพระพุทธบาทนั้นไว้กลางวันทำงานกลางคืนก็ปฏิบัติพระธรรมกรรมฐานปลูกกุฏิกระท่อมเพิงพักอยู่ในป่ารอบๆบริเวณพระพุทธบาทบัวบกแห่งนั้นโดยมีศรัทธาสาธุชนจากหมู่บ้านใกล้เคียงคอยช่วยเหลือถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุและสามเณร การก่อสร้างพระธาตุเจดีย์พระพุทธบาทบัวบกดำเนินไปด้วยดีตามลำดับแต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งได้เกิดเรื่องลึกลับที่น่าสะพรึงกลัวขึ้นกับเหล่าสามเณรที่พักอยู่ในกุฏิติดกับป่าไม้ คืนวันหนึ่งดึกสงัดแล้วสามเณรรูปหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วบังเอิญแลมองออกไปทางหน้าต่างกระท่อมกุฏิไม้ไผ่ได้เห็นภาพพิศวงของภูตผีป่าน่ากลัวตนหนึ่งกระโดดหยองหยองอยู่บนลานดินผีประหลาดตนนั้นมีตีนเดียวรูปร่างขนาดเท่าลิงตัวใหญ่หน้าตาน่ากลัวดวงตาลุกแดงโชนคล้ายเปลวไฟมันกระโดดหยอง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 ไปมาเวียนไปทางโน้นวนมาทางนี้เห็นชัดเจนใต้แสงจันทร์สามเณรน้อยรูปนั้นครั้นเห็นก็บังเกิดความสะดุ้งกลัวอุทานร้องเสียงดังโวยวาย
ผี ผีตีนเดียว ผีตีนเดียว
สามเณรน้อยรูปนั้นกลัวลนลานเอาผ้าคลุมหัวตัวสั่นสามเณรรูปอื่นๆที่นอนอยู่ด้วยกันได้ยินก็พากันสะดุ้งตื่นขึ้นมาซักถาม เช้าวันรุ่งขึ้นข่าวลือเรื่องผีตีนเดียวก็กระจายไปทั่วพวกสามเณรส่วนใหญ่จะเชื่อและพากันหวาดกลัว แต่พระภิกษุส่วนใหญ่ไม่เชื่อพากันดุว่าสามเณรไม่ให้พูดล้อเล่นเล่ากันต่อไป เหลวไหลใครเป็นต้นตอเอาเรื่องนี้มาเล่าพระภิกษุรูปหนึ่งซึ่งเป็นผู้ปกครองเรียกสามเณรมาซักถาม
เณรองค์นั้นครับ เณรองค์นั้นเป็นคนเล่า บอกว่าเห็นผีตีนเดียวจริงๆครับ เขาเห็นแล้วก็ร้องลั่น เล่าบอกให้พวกผมฟัง พวกผมก็กลัว นอนเอาผ้าคลุมโปงกันจนแจ้งเลยครับ
สามเณรหลายรูปรายงาน ไปตามมาสิเห็นจริงหรือว่าตั้งใจจะหลอกผีให้คนอื่นกลัวกันแน่ไปไปตามมาพบหลวงพี่หน่อย ครู่ต่อมาสามเณรรูปนั้นก็มาถึงท่าทางยังคงตื่นผวาแสดงอาการหวาดหวั่นหวาดกลัวเห็นได้ชัด เธอเห็นอะไรเหรอสามเณรเมื่อคืนนี้พูดความจริงนะอย่าโกหกหากโกหกศีลขาดเป็นบาปนะจะบอกให้ตายไปต้องเป็นเปรตเป็นผีชดใช้กรรมรู้ไหมเอาเห็นอะไรเห็นจริงหรือไม่เล่ามาสิ สามเณรรูปนั้นก็เล่าไปตามที่เห็นว่าผีตีนเดียวรูปร่างน่ากลัวตนหนึ่งกระโดดไปกระโดดมาอยู่บนลานดินใต้แสงจันทร์พูดแล้วก็ชี้จุดที่เห็นนั้นให้ดูด้วยท่าทางที่หวั่นกลัว เห็นจริงเหรอ พระภิกษุผู้ปกครองถามย้ำอีก
จริงครับเห็นจริงไม่ได้โกหกเลย
ตาฝาดบอพระอีกรูปหนึ่งถามบ้าง
ตาเฮาบ่ฝาดเฮาเห็นคักคัก ไม่ฝาดครับผมเห็นแน่ๆครับ
สามเณรยืนยันอย่างเดิมไม่เปลี่ยนแปลง คืนวันต่อมาพวกสามเณรแทบจะไม่เป็นอันนอนกลัวผีตีนเดียวกันไปทั้งสิ้นพอมืดลงไม่มีใครกล้าออกจากกระท่อมเพิงพักไม่กล้าไปเดินเพ่นพ่านเงียบกริบกันไปหมดปิดประตูหน้าต่างกันมิดชิดกุฏิหลังไหนไม่มีบานหน้าต่างก็เอาผ้าอาบน้ำฝนผ้าจีวรเก่าๆมากางปิดกางบังร่องรูไว้ เวลาผ่านไปสองสามวันไม่มีใครพบเห็นผีตีนเดียวตนนั้นอีกความหวาดกลัวของสามเณรทั้งหลายจึงค่อยๆบรรเทาเบาบางลงไปได้แต่ต่อมาอีกไม่กี่วันพระบวชใหม่รูปหนึ่งก็ได้เห็นกับตา ขณะที่กำลังเดินจงกรมภาวนาอยู่รูปเดียวในความมืดข้างเพิงพักของตน ท่านเห็นเงาของตัวอะไรบางอย่างวูบวาบวูบวาบอยู่ใกล้ๆกับโคนไม้จึงหยุดเดินจงกรมเพ่งมองอย่างสงสัยท่านได้เห็นผีตีนเดียวตาแดงลุกเป็นไฟตนหนึ่งยืนเกาะโคนไม้อยู่มันมองดูท่านด้วยสายตาวาววาว พระบวชใหม่ตกใจตะลึงมองเจ้าผีตีนเดียวก็ถลึงตาแยกเขี้ยวอ้าปากกว้างทำท่าข่มขู่อย่างน่าหวาดกลัว ด้วยความเป็นพระใหม่ยังมีสติน้อยฝึกหัดมาน้อย เมื่อได้เห็นผีตีนเดียวปรากฏอยู่ต่อหน้าจิตใจของท่านก็หวั่นไหวเกิดความกลัวจนไม่อาจทนได้ วิ่งออกจากลานจงกรมขึ้นไปเพิงพักดังโครมครามโครมครามปากก็ร้องย้ำอยู่แต่ว่า ผีตีนเดียวผีตีนเดียว เพื่อนพระและสามเณรที่อยู่แถวนั้นก็แตกตื่นโกลาหลพากันมาซักถาม พระบวชใหม่ก็ยืนยันปากสั่นตัวสั่นว่า ผีตีนเดียวผีตีนเดียวมีจริงๆเห็นกับตาแล้วไม่ได้มุสาเลย รุ่งเช้าข่าวการปรากฏตัวหลอกหลอนของผีตีนเดียวก็แพร่ไปทั่ว ทั้งพระสามเณรและญาติโยมต่างบอกต่อๆกันแต่ก็ยังมีหลายคนไม่เชื่อว่า เรื่องผีตีนเดียวจะมีอยู่จริงๆเพราะยังไม่เห็นกับตา หลายคืนต่อมาคราวนี้มีพระและสามเณรหลายรูปได้เห็นกันชัดยามดึกสงัดใต้แสงจันทร์แรมบริเวณลานดินใกล้ที่พัก เจ้าผีตีนเดียวตนนั้นมันกระโดดส่งเสียงดังตุบตุบให้เห็นกันทั่วคล้ายจงใจเปิดเผยตัวไม่ปิดบังอีกต่อไป มันแสดงท่าทางข่มขู่หลอกหลอนต่างๆนานาพระบวชใหม่และเหล่าสามเณรแตกตื่นตกใจกันไปทั้งสิ้นบางครั้งมันก็ไม่แสดงตัวให้เห็นแต่ทำเป็นเสียงน่ากลัวให้ได้ยินเป็นเสียงดังอย่างนั้นอย่างนี้สามเณรหลายรูปทนไม่ได้ก็ไปกราบเรียนหลวงปู่ศรีทัตหลวงปู่ศรีทัตซึ่งท่านอายุมากแล้วท่านก็บอกว่า บ่ต้องกลัวมันให้สวดมนต์ไหว้พระภาวนากันไปเถอะ ท่านพูดปลอบใจให้กำลังใจเพียงเท่านั้นพระหนุ่มเณรน้อยทั้งหลายก็ไม่รู้ว่าจะทำประการใดจึงอดทนอยู่กันด้วยความหวาดกลัว บังเอิญในช่วงเวลานั้นมีพระภิกษุวัยกลางคนสองรูปเดินธุดงค์จาริกมาปักกลดปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าใกล้ๆกับสถานที่ก่อสร้างพระธาตุพุทธบาทบัวบกแห่งนั้นด้วย พระธุดงค์กรรมฐานสองรูปนั้นรูปหนึ่งชื่อว่าท่านพระอาจารย์ตื้ออาจรธรรมโมแล้วอีกรูปหนึ่งที่มาในภายหลังชื่อว่าพระอาจารย์ขาวอนาลโย พระคุณเจ้าทั้งสองรูปนี้ต่างคนต่างมาไม่ได้มาพร้อมกันท่านพระอาจารย์ตื้อมาก่อนปักกลดอยู่ในเพิงพักไกลออกไปในป่ากลางวันท่านจะมาช่วยหลวงปู่ศรีทัตก่อสร้างองค์พระธาตุพอกลางคืนก็จะกลับไปทำกรรมฐานภาวนาอยู่รูปเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวไม่สุงสิงกับใครๆส่วนอีกรูปหนึ่งคือพระอาจารย์ขาวก็เช่นเดียวกันสองรูปนี้อายุไล่เลี่ยกันคือสี่สิบสองปี มีลักษณะดีเป็นพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลทรงธรรมน่าเลื่อมใส วันหนึ่งท่านพระอาจารย์ขาวไปช่วยปั้นอิฐเผาอิฐ พวกพระหนุ่มสามเณรน้อยทั้งหลายก็ไปร้องเรียนท่านว่า
ท่านพระอาจารย์ครับ ป่าทางที่พวกเฮาพักอยู่น่ะ มีผีตีนเดียวมาอาละวาดรบกวนเหลือเกินครับ ตอนกลางคืนไม่เป็นอันหลับอันนอน ไม่เป็นอันภาวนากันเลย ไม่กล้าออกจากเพิงพักกันเลย กลัวผีตีนเดียวกันทุกทุกคนครับ
พระอาจารย์ขาวได้ฟังพระหนุ่มบวชใหม่และสามเณรน้อยมาร้องเรียนดังนั้นก็ถามว่า พวกเธอเห็นมันเหรอ
เห็นครับ เห็นแล้วก็กลัวเหลือเกินครับ ช่วยด้วยเถอะช่วยไล่ผีตีนเดียวตนนั้นด้วย
พระอาจารย์ขาวก็เมตตาเห็นใจพระหนุ่มเณรน้อยเหล่านั้นท่านจึงพูดบอกขึ้นว่า เอาละก็เห็นแต่ท่านตื้อเท่านั้นที่จะต่อสู้ขับไล่กับผีตีนเดียวตนนี้ได้เราจะไปนิมนต์ขอร้องให้ท่านช่วยเหลือพวกเธอ แล้วพระอาจารย์ขาวผู้มีเมตตาก็ไปหาท่านพระอาจารย์ตื้อเล่าเรื่องความเดือดร้อนของพระเณรอันเกิดจากผีตีนเดียวตนนั้นให้ฟังพระอาจารย์ตื้อก็รับนิมนต์คืนวันต่อมาท่านก็ไปซุ่มดูอยู่ในบริเวณที่ผีตนนั้นมักจะปรากฏตนแล้วท่านก็ได้เห็นว่ามีอยู่จริงๆเจ้าผีตีนเดียวตนนั้นมีจิตใจเป็นพาลมันอาศัยอยู่บนภูเขามันไม่ยินดีไม่พอใจไม่อนุโมทนาที่เห็นพระและสามเณรมาช่วยกันสร้างพระธาตุพระพุทธบาทและมาภาวนาอยู่ในป่าแห่งนี้มันจึงมาแสดงตนหลอกหลอนหวังจะให้พระและสามเณรเกิดความหวาดกลัวจะได้พากันหนีไปเสียนี้คือจุดประสงค์ของมันพระอาจารย์ตื้อเมื่อได้เห็นและรู้ดังนั้นแล้ววันรุ่งขึ้นท่านก็ให้พระและสามเณรไปหาเก็บก้อนหินก้อนเล็กๆขนาดเท่าผลมะนาวผลมะกรูดมาห่อเก็บไว้ในถุงผ้าอาบน้ำเป็นจำนวนมากโดยบอกว่าจะเอาไว้ขว้างขับไล่เจ้าผีตีนเดียว วันนั้นทั้งวันพระหนุ่มเณรน้อยที่ช่วยกันก่อสร้างองค์พระธาตุต่างตื่นเต้นมีกำลังใจกันมากที่รู้ว่าคืนนี้ท่านพระอาจารย์ตื้อจะเป็นผู้มาขับไล่ผีตีนเดียวที่น่ากลัวตนนั้นให้ ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา บ้างก็เกรงกลัวว่าท่านพระอาจารย์ตื้อจะสู้ผีตนนั้นไม่ได้ผีมันอาจจะทำอันตรายท่านถึงตาย จึงพากันวิตกกังวล พอยิ่งใกล้มืดค่ำก็ยิ่งพากันกลัว ทำวัดสวดมนต์กันเสร็จแล้วพระอาจารย์ตื้อผู้ทรงฌานก็บอกพระและสามเณรทั้งหลายว่า พวกท่านจงหลบไปอยู่ในที่พักอย่าได้ลงมาเพ่นพ่าน ให้ต่างคนต่างสวดมนต์ภาวนากันไปข้างนอกนี้ไว้ให้เป็นหน้าที่ของผมเอง พระและสามเณรก็เชื่อท่านเก็บตัวกันเงียบอยู่ในกลดอยู่ในกุฏิในเพิงพักคอยเงี่ยหูฟังคอยมองดูตามช่องตามรูรอยแตกของฝากุฏิและเพิงพักยิ่งดึกใกล้เวลาที่ผีตีนเดียวจะปรากฏตนพระและสามเณรต่างก็พากันหวาดกลัวกระวนกระวายใจเต้นระทึกสั่นพรั่นพรึง ฝ่ายท่านพระอาจารย์ตื้อก็นั่งภาวนาคอยทีอยู่โดยมีหินอาคมห่อผ้าไว้เป็นจำนวนมากครั้นพอถึงเวลาเจ้าผีตีนเดียวตนนั้นก็ลงมาจากภูเขา มันลัดเลาะป่ามืดลงมายังบริเวณที่พักของพระและสามเณรอย่างที่มันเคยทำพอมาถึงมันก็บันดาลเสียงกระโดดโลดเต้นดังตุบตับตุบตับเสียงก้องสถานกังวานท่ามกลางความมืดมนพระและสามเณรที่รอดูอยู่ก็พากันร้อง
ผีตีนเดียวผีตีนเดียวมาแล้ว
เจ้าผีตีนเดียวตนนั้นก็หลอกหลอนแสดงท่าทางน่ากลัวให้เห็นต่างๆนานาพระอาจารย์ตื้อมือข้างหนึ่งคว้าห่อก้อนหินอาคมที่เตรียมไว้แล้วพรวดออกจากที่มือข้างหนึ่งกำหินอาคมไว้มั่นตะโกนลั่นขับไล่เจ้าผีตีนเดียวขึ้นว่า ไปไปนะเจ้าผีตีนเดียวอย่ามาหลอกพระหลอกเจ้ารบกวนสามเณร แล้วท่านก็ขว้างก้อนหินอาคมเข้าใส่โดยแรงเจ้าผีตีนเดียวถูกก้อนหินของท่านมันก็เจ็บปวดตกใจอุทานหวีดร้องไม่อาจต่อสู้ฤทธิ์ท่านได้มันกลัวมากกระโดดตีนเดียวรีบหลบหนีไปทันที พระอาจารย์ตื้อก็วิ่งตามไประดมขว้างก้อนหินอาคมเข้าใส่มันอย่างรุนแรง ไปไปให้พ้นจำไว้ อย่าลงมาหลอกหลอนรบกวนพระและสามเณรอีก ท่านวิ่งตามมันไปขว้างขับไล่มันไปจนก้อนหินอาคมหมดถุงจึงได้หยุดตามเจ้าผีตีนเดียวขวัญกระเจิงเตลิดเปิดเปิงกลับขึ้นไปบนภูเขาเงียบกริบไปเลยไม่กล้าส่งเสียงไม่กล้าปรากฏรูปกายให้เห็นอีก พระอาจารย์ตื้อแน่ใจว่ามันเตลิดลับไปแล้วท่านก็เดินกลับหอบฮักฮักมาตามลำพังท่ามกลางความมืดมนพอมาถึงก็เห็นพระเห็นสามเณรมากมายมาก่อไฟยืนรวมรอกันอยู่ พอเห็นท่านพระอาจารย์ตื้อโผล่ออกมาจากความมืดในป่าไม้ก็พากันอุทานอย่างดีอกดีใจโล่งอกโล่งใจไปตามๆกัน
กลับมาแล้วท่านกลับมาแล้วท่านไม่ได้เป็นอันตรายเลย
บางรูปก็ถามว่า
พระอาจารย์ท่านขับไล่มันไปถึงไหนทำไมหายไปนานจังพวกเขาคิดว่าท่านเสียทีเจ้าผีตีนเดียวนั่นซะแล้ว
พระอาจารย์ตื้อหอบอยู่ครู่หนึ่งก็ตอบว่า มันไปแล้วละตอนวิ่งไล่มันเหมือนแป๊บเดียวเองแต่ตอนขากลับเดินเหนื่อยเลยกว่าจะมาถึงนี่ก็ตั้งนาน ขณะนั้นพระอาจารย์ขาวอนาลโยก็อยู่ตรงนั้นด้วยท่านกล่าวชมพระอาจารย์ตื้อขึ้นว่า แม้ท่านตื้อนี่ขับผีได้ดีจริงๆ และก็น่าอัศจรรย์มากนับตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา เจ้าผีตีนเดียวที่น่าสะพรึงกลัวตนนั้นก็หายสาบสูญไป ไม่ปรากฏตัวหลอกหลอนพระและสามเณรอีกเลยพระและสามเณรทั้งหลายเหล่านั้นก็เกิดกำลังใจช่วยหลวงปู่ศรีทัตก่อสร้างบูรณะพระพุทธบาทบัวบกจนสำเร็จเสร็จสิ้น ส่วนพระอาจารย์ขาวอนาลโย และพระอาจารย์ตื้ออัจรธรรมโมได้พักอยู่ที่พระพุทธบาทบัวบกแห่งนั้นระยะหนึ่งพอสมควรแก่กาลเวลาแล้วท่านก็ต่างเดินธุดงค์แยกย้ายจาริกไปแสวงหาโมกขธรรมตามปฏิปทาอันดีงามของตนของตน เมื่อก่อสร้างพระธาตุพระพุทธบาทบัวบกสำเร็จแล้วหลวงปู่ศรีทัตผู้เป็นหน่อเนื้อพุทธางกูลรูปนั้นท่านก็ธุดงค์จาริกออกจากเมืองไทยข้ามแม่น้ำโขงไปอยู่ในฝั่งแดนป่าเขตประเทศลาว ท่านไปพักอยู่ที่วัดบ้านโพนสันได้ชักชวนนำพาสาธุชนทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยก่อสร้างพระมณฑปครอบรอยพระพุทธบาทจำลองจนสำเร็จขึ้นอีกแห่งหนึ่ง ท่านพักอยู่วัดบ้านโพนสันได้หกปีก็ถึงการมรณภาพเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม อายุของท่านได้เจ็ดสิบห้าปีเต็ม ท่านสาธุชนทั้งหลายนี่เป็นเรื่องราวลี้ลับของผีตีนเดียวที่มีอยู่ในป่าเขตอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเมื่อเก้าสิบเอ็ดปีที่ผ่านมาพระคุณเจ้าผู้เล่าไว้ท่านเป็นพระสุปฏิปันโนมีนามว่าหลวงปู่ขาวอนาลโยแห่งวัดถ้ำกลองเพลอำเภอหนองบัวลำพู สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วข้าพเจ้าขอน้อมไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น สาธุ ขอน้อมไหว้หลวงปู่ตื้ออัจจรธัมโม สาธุขอน้อมไหว้หลวงปู่ขาวอนาลโย สาธุขอน้อมไหว้หลวงปู่ศรีทัตโพธิสัตว์หน่อเนื้อพุทธางกูล สาธุสาธุสาธุ อนุโมทา มิ